สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการอบถ่านนะครับ โดยการใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งแตกต่างจากการอบทั่วไปนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งกันเลยนะครับ สำหรับเตานี้นะครับ เราสิใช้เป็นเปลือกบักขามนะครับ ในการอบนะครับ เพราะว่าหาฟืนบ่ค่อยได้นะครับ จุดประสงค์ครั้งนี้ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งว่าการใช้ถ่านในการอบถ่านนะครับ ว่ามันสิช้าหรือไวจั่งใดนะครับ พี่น้อง จั่งเบิ่งไปนำกันนะครับ ถ้าเราใช้ฟืนก็กว่าเตาสิติดก็ใช้เวลาไป 3-4 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ถือว่าหมดฟืนเป็นสี่ห้าหอบเลย สิ้นเปลืองอยู่คือกันนะครับ ใช้ฟืน การใช้ถ่านนี่ก็สิแตกต่างจากหมู่อยู่นะครับพี่น้อง ซึ่งเราสิได้เพิ่มกันใส่ในอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ใส่ในเจาะรูนะครับ เพื่อเป็นการระบายอากาศนะครับ ใส่ก้างอีกเทื่อหนึ่งนะครับ เพื่อว่าให้ถ่านมันติดไฟทั่วถึงนะครับพี่น้อง อากาศสิระบายนำรูนะครับ ถ่านจะติดไฟดีนะครับ มาวางท่อกลางๆ นะครับ แล้วก็ใส่ถ่านลงไปเลยพี่น้อง มันก็จะฟ้าวใส่หลายนะครับ แรกๆ ใส่ไว้ประมาณจักคืบหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ใส่ผ้าชุบน้ำมันดีเซลซะก่อนนะครับ เพื่อไปจุดถ่านให้มันติดก่อนนะครับ วิธีนี้เราต้องใช้พัดลมซ่อยนะครับพี่น้อง เพื่อให้ไฟแฮงขึ้นนะครับ พอถ่านเริ่มติดไฟแล้ว บัดนี้เราก็เพิ่มถ่านเข้าไปอีกนะครับพี่น้อง กรอกถ่านลงไปในฮูเลยนะครับ ถ่านก็สิเป็นพวกเศษถ่านนะครับพี่น้อง ถ่านที่เราบ่ได้ใช้ เอาเศษๆ มันมาใช้นะครับ ก็บ่ถึงใส่กับเต็มท่อดอกพี่น้อง ใส่ไว้ให้มันเหลืออยู่ประมาณคืบกว่าๆ นะครับพี่น้อง เพื่อให้มันมีลมระบายปากท่อนำนะครับพี่น้อง หาแนวปิดปากท่อไว้นำพี่น้อง เพื่อว่าป้องกันบ่ให้ลมระบายออกทางปากท่อนะครับ ให้ลมได้กระจายออกนำฮูท่อนะครับ เพื่อให้ถ่านติดไฟได้ดีนะครับ เริ่มติดเตาเวลา 17 นาฬิกา 26 นาทีครับพี่น้อง การใส่ถ่านนี่ไฟมันกล้าดีกว่ากันนะครับพี่น้อง ไฟกล้ากว่าใส่ฟืน ก็เวลาผ่านไปนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะครับพี่น้อง ก็รู้สึกว่าไม้มันสิคายแก๊สแล้วนะครับ มีควันขึ้นตามรอยแยกแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟติดอยู่ก้นเตานะครับ มันก็หมายถึงว่าไม้มันเริ่มคายแก๊สออกมาแล้วนะครับ เพียงแต่ว่ามันบ่ได้พุ่งออกปากท่อนะครับ เพราะว่ามันมีถ่านอัดปากท่อไว้นะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอให้มันติดเต็มที่จักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีจัดการมันอีกนะครับ ถ่านยังบ่ทันได้เพิ่มเลยพี่น้อง ใส่ถ่านเข้าไปชุดเดียวนะครับ ยังบ่ทันได้เพิ่มถ่านอีก ไม้มันเริ่มคายแก๊สอย่างเต็มที่แล้วพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ทันได้พุ่งปลายท่อนะครับ เพราะว่าถ่านยังเหลืออยู่ในท่ออยู่นะครับ เวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ไม้ก็คายแก๊สเต็มที่แล้วนะครับ แบบนี้ก็ต้องหาวิธีไปเซาะท่อนะครับ ให้มันโล่งนะครับ เพื่อให้แก๊สได้ระบายออกปากท่ออย่างเต็มที่นะครับพี่น้อง หลังจากที่เซาะท่อให้โล่งแล้วนะครับพี่น้อง ใช้เวลาบ่โดนนะครับ หลังจากที่ไหม้คายแก๊สได้เต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เตาก็เริ่มดับลงแล้วนะครับพี่น้อง ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เตาดับแล้วนะ ไหม้หมดแก๊สแล้ว หวัดดีตอนเช้าครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาเบิ่งถ่านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เผาถ่านในเตาที่ผ่านมานะครับพี่น้อง บ่ได้ผลนะครับ เตาน้ำมันนะครับ ทุกรูปแบบ เตาน้ำมันนี่ใช้เวลาโดนนะครับพี่น้อง อย่างต่ำๆ ก็ 8 ชั่วโมงนะครับ สู้เตาถ่านบ่ได้นะครับ เตาถ่านนี่ใช้เวลาจากเริ่มติดเตาจนถึงเตาดับก็ 3 ชั่วโมงนะครับพี่น้อง รวดเร็วทันใจอยู่ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งถ่านกันว่าเป็นถ่านบ่ ก็ถือว่าได้ถ่านอยู่ดอกพี่น้อง ใช้เวลา 3 ชั่วโมงก็ถือว่าเป็นถ่านอยู่นะครับ ติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ